ตอนตู้เย็นทำงานหนักบิ๊กพร้อมนะเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งไปเลยบิ๊กแต่วันนี้อากาศร้อนจังหาอะไรเย็นทำกันดีมากอารมณ์ดีเพราะมีความสุขปังปอนอย่าเล่นตู้เย็นนะลูกมันเปลืองไฟนะรู้ไหมเฮ้ยแต่ว่าขนมหมดแล้วเหรอครับนี่ไงจ้าเยอะเลยดีจังฮะแม่จ๋าเห็นกระเป๋าตังพ่อหรือเปล่าจ๊ะจ้าจ้าจ้เห็นจ้าปังปอนอย่าสนละ เรามาทาอะไรเย็นๆกินก <st upcoming services> ันดีกว่านะแช่ตัวเย็นให้หมดเลยตกท้ายด้วยนมร้อนแช่เย็นเรียบร้อยเย็นสุดๆไปเลยไปเล่นกันดีกว่าฮะเย็นแล้วปังตอนมาหาแม่เดี๋ยวนี้เลยอืดเปิดเปิดไปออกอืดทีหลังเนี่ยไม่ต้องเร่งความเย็นขนาดนี้นะแค่สามถึงหกองศาก็พอรู้ไหมก็ปังตอนอยากกินขนมเย็นๆดีท์ ทำไมแช่ของมากมายขนาดนี้เนี่ยขนมเป็นซองแบบนี้แล้วก็ของร้อนๆนะก็ไม่ควรแช่เย็นรู้ไหมตู้เย็นจะทำงานหนักแล้วก็กินไฟมากโทษฐานไม่เชื่อฟังแม่ปังปอนห้ามเปิดตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งวันเข้าใจไหมลูกครับ